สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันพฤหัสที่ 8 กุมภาพันธ์ ราคาทองคำสปอตเมื่อวานเคลื่อนไหวในกรอบ 2,030 ถึง 2,044 ดอลลาร์ ปิดตลาดทรงตัว 2,034 ดอลลาร์ ดอลลาร์ที่อ่อนค่าลงต่อเนื่องช่วยหนุนราคาทองคำในช่วงนี้ค่ะ เมื่อวานมีความเห็นจากเจ้าหน้าที่เฟดสองท่าน ประธานเฟดสาขาริชมอนด์ท่านให้ความเห็นที่เป็นสายเหี่ยวบอกว่าเฟดก็อาจจะต้องใช้ความอดทนใช้เวลาที่จะลดดอกเบี้ยท่ามกลางความไม่แน่นอน ผู้ว่าการเฟดอีกท่านหนึ่งคูเรอร์นะคะมอง ในแง่ค่อนข้างจะดีบอกว่าก็เงินเฟ้อก็ลดลง อย่างต่อเนื่องนะคะในช่วง 7 เดือนที่ผ่านมานะคะท่านนี้ก็เป็นสมาชิกใหม่ของผู้ว่าการเฟดนะคะ ความเห็นของเจ้าหน้าที่เฟดก็มีผลกับราคาทองคำนะคะแต่ว่าอาจจะไม่เท่ากับประธานเฟดที่ให้ความเห็น สัมภาษณ์สื่อไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ ส่วนกองทุน SPR Gold Trust ยังคงขายทองคำต่อเนื่องหนักทีเดียวนะคะเมื่อวานขายต่อเป็นวันที่ 2 ขายออกมา 5.47 ตันค่ะ สำหรับวันนี้ติดตามตัวเลขเงินเฟ้อของจีน CPI PPI นะคะ CPI เดือนมกราคมตลาดคาดการณ์ว่าจะหดตัว 0.5% PPI เดือนมกราคมตลาดคาดการณ์ว่าจะหดตัว 2.6% นะครับจีนก็จะมีปัญหาเรื่องเงินฝืดนะคะเงินฝืดก็จะมีผลกระทบกับการขยายตัวของเศรษฐกิจแล้วอาจจะมีผลต่อเนื่องถึงความต้องการทองคำได้นะคะแต่ว่าตรงนี้อาจจะไม่ได้ส่งผล ในระยะสั้น ส่วนฝั่งของสหรัฐเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจจำนวนผู้ขอรับการว่างงานตลาดประเมินว่าอาจจะลดลง 3,000 รายเหลือ 221,000 รายนะคะตัวนี้สำคัญติดตามแล้วกัน ก็ยังมีผลกระทบนะคะว่าตลาดแรงงานของสหรัฐอเมริกายังแข็งแกร่ง อย่างตัวเลขการจ้างงานที่ประกาศวันศุกร์หรือเปล่านะคะแนวโน้มราคาทองคำคาดว่าเคลื่อนไหวไซด์เวย์นะคะช่วงที่เหลือของสัปดาห์นี้ไม่ได้มีประเด็นอะไรที่ต้องติดตามมากมายแล้วนะคะ แนวรับ 2,030 ดอลลาร์ 2,020 ดอลลาร์ แนวต้าน 2,040 ดอลลาร์ แล้วก็ 2,045 ดอลลาร์ค่ะ ส่วนราคาทองแท่งของสมาคมเมื่อวานปรับเปลี่ยน 3 ครั้ง ขายออกช่วงเย็น 34,300 บาท เพิ่มขึ้น 100 บาทค่ะ แนวรับ 34,250 บาท 34,150 บาท แนวต้าน 34,350 บาท แล้วก็ 34,400 บาทค่ะ ทองแท่งนะคะก็จริงๆถามว่ามีอยู่อยากถือต่อไปได้ไหมก็ถือต่อไปได้นะคะแต่ถ้าเกิดอยากเก็งกำไรฝั่งซื้ออาจจะดูประมาณ 34,150 บาทนะคะถ้าเกิดมีใกล้ๆ 34,000 บาทให้เห็นก็น่าสนใจในการเข้าซื้อเก็บเก็งกำไรระยะสั้น ส่วน Gold Future เก็งกำไรฝั่งซื้อให้ไว้ที่ 2,030 ดอลลาร์ cut loss 2,020 ดอลลาร์ Gold Future เก็งกำไรฝั่งซื้อ 2,050 ดอลลาร์ cut loss 2,040 ดอลลาร์ค่ะ ส่วนเงินบาทเมื่อวานอ่อนค่าลง 10 สตางค์นะคะ35 บาท 60 สตางค์ ก็หลักๆก็ขึ้นอยู่เงินดอลลาร์เป็นหลักนะคะช่วงนี้เมื่อวานมีประชุมกนง.ด้วยนะคะก็ มีเสียงแตกเหมือนกันนะคะ มติก็ยังเห็นควรว่าคงอาจจะต้องตึงดอกเบี้ยไว้ที่ 2.5% แต่เข้าใจว่ามีบางส่วนก็อยากที่จะลดดอกเบี้ยนะคะ ในส่วนของการ ลดดอกเบี้ยนะคะตรงนี้ก็จะมีผลกับเงินบาทในระยะยาวได้ค่ะ ก็อาจจะทำให้เงินบาททิศทางอาจจะอ่อนค่าลงได้นะคะ แนวรับ 35 บาท 30 สตางค์แนวต้าน 35 บาท 80 สตางค์ค่ะ USD Future แนวรับ 35 บาท 20 สตางค์แนวต้าน 35 บาท 70 สตางค์ค่ะ เทรดดิ้งตามกรอบตรงนี้ได้นะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะเราก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนค่ะสวัสดีค่ะ